ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ข้าวโพด ที่คุ้นเคย นะครับ สระบุรีวันนี้เรามาติดตามอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาฟังเจ้าของแปลงเขาโม้กันเลยนะครับ
ไม่เสีย ไม่เต็ม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โหวันนี้เราอยู่กับใครด้วยบ้างเนี่ย
โอ้เจ้าของ กินแคแม็กเลยครับมาตรวจผลงาน
เจ้าของกินแคล อ๋อเป็นไงถึงไปล่อลวงเขาให้มาตรวจมันเป็นยังไงข้าวโพดเรา
เมื่อก่อนทำแล้วไม่ค่อยได้ผลผลิตครับเลยใส่กินแคแม็ก แล้วก็ ปีนี้ใส่ ปุ๋ยคุณนกไปครับ
ปุ๋ยคุณนก
ใช่
อ๋อเห็นมานั่งยองๆอยู่
<laughs>
เป็นไงแล้วปีนี้
ปีนี้เจอแรงด้วยเจอแรง
ครับ
ช่วงจะออกดอกแต่ว่าฝนก็ยังมาทันถือวายังโอเคอยู่
อืม่ ยังโอเค
ใช่ถ้าผลดีถ้าผลมาเร็วกว่านี้ก็ จะได้เม็ดเต็มแล้วก็ฝักใหญ่กว่านี้อีกเพิ่มอีก
ที่ว่ามันดีกว่าปีก่อนมันดียังไงอธิบายให้ทางกรีนแคลเขาเข้าใจหน่อย
เมื่อก่อนเนี่ยต้น เราไม่ใส่ครับทีนี้ต้นใบเนี่ยยังเขียวอยู่ครับยังเขียวอยู่เลย
อ๋อมันยังเขียวนี่จะเกี่ยวยังเขียวอยู่
ใช่
อ๋อ แสดงว่าน้ำหนักจะต้องดีดิปีนี้
มันต้องได้ดีกว่าเพราะกินแคแม็กเขารับประกัน
กรีนแคลแม็กรับประกันรับประกันครับกรีนแคล
ต้อง
รับประกันครับ
รับประกันนะวัน
คุณภาพสินค้าดีขึ้น
นี่เขามาดูด้วยตัวเองนะเห็นว่า
ครับ ติดตามครับติดตาม
โมโอ้อวดน่าดูว่าข้าวโพดปีนี้สุดยอด
ใช่เลยต้องมาดูด้วยตัวเอง
ไหนเราเด็ดมาดูได้ไหมขอดูฝักหรือยังไงหรือจะเก็บไว้ขายหรือยังไง
ดูได้ครับ
ขอดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
เต็มครับในสองฝั่งนี่ครับ
เต็มไหมเต็มไหม
เต็มครับ
เต็มครับ
ไม่เจ้าของอ่ะ
อ๋อนิดหน่อยครับ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
สวยครับเม็ดเรียงสวยครับ
ถ้าฝนมาเสมอจะดีกว่านี้ครับ
แน่น
นี่สวยกว่าคนที่บ้านอีกนะ
พูดไม่ได้ครับ
เงียบหมดเลย
ใหญ่เลยฮะ
เนี่ยกล้าพูดเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เป็นครับเจ้าที่ของกรีนแคลนี่คุณแสนนะครับ
ครับ
เป็นไงดูแล้ว พอใจไหม
พอใจในผลงานมากเลยครับ
ปีนี้เราเอาต่อครับ
เอาอะไรครับพี่
ลุยต่อข้าวโพดครับ
อ๋อ
เราจะต้องได้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ถูกต้อง
ไม่พออีกเหรอแค่นี้
ไม่พอของดีมันต้อง จัดเต็ม
เต็มเต็มอีกนะ
มีสูตรลับไหมครับพี่สันติ
ก็ใส่กินแคแม็กไปครับ200กิโลต่อไร่
กินแคลธรรมดาหรือกินแคลแม็กเอาก่อน
กินแคลแม็กครับ
<laughs> เริ่มสับสน กินแคลตัวธรรมดา
ตัวที่เป็นยิปซัม
กระสอบสีอะไร
บริสุทธิ์ หรือตัวที่ผสมแมกนีเซียมครับ
ตัวกระสอบธรรมดา
โอเคคือกินแคลเขามีหลายสูตร
มัน จูผมงงไง ตัวธรรมดาครับตัวธรรมดาแล้วก็ปุ๋ยคุณนก
ตัวธรรมดา ปุ๋ยคุณนก
ใช
กี่กองปุ๋ยเขาอะ
่ ฮะ ปุ๋ยคุณนก
มาหลายกองอยู่นะเห็นเขาบอก
ใส่ไปแปลงนี้จาก9 ไร่ใส่ไป รองพื้นด้วยแล้วก็ ใส่ช่วง 45 วัน 7 กระสอบ
9 ไร่ 7 กระสอบ
9 ไร่ 7 กระสอบ
ยูเรียใส่ไหม
ไม่ได้ใส่แปลงนี้ไม่ได้ใส่ครับ
เหรอ ประหยัดอีกแล้ว
ไม่ประหยัดครับของคุณนกเขาดีรับประกัน
อ๋อ มั่นใจเขาน่าดู
มั่นใจครับ
แล้วที่มันออกมาตอนนี้นี่ทางกินแคลเขามาดูแล้วเนี่ยมันมาตรฐานไหมหรือยังไง
ถ้าฝนมาดีครับผลมาดีเนี่ย มันจะได้ดีกว่านี้ อันนี้คือทุกอย่างมันโอเคหมดอยู่เทวดา
เทวดา
ใช่
นี่ขนาดแล้ง
ใช่แรง
ได้ฝนไปครั้งเดียว
โอ้ยเกือบแย่เกือบไม่ตาย <laughs> เกือบตายไปครับ
นะครับ
แรงมากถือว่าแรงมากปีนี้ บางคนบางไร่ บางเจ้าได้ประมาณสัก700 600 600 โลต่อไร่ ผมก็ลุ้นน่ะผมว่าดูของเราแล้ว ตันหนึ่งไม่น่าขาด
ไม่น่าขาด
แรงๆ ครับ ดูลักษณะ
คือดีกว่าปีก่อนแน่นอน
ดีกว่า
นะครับวันนี้ทางกินแคลมาด้วยนะครับกินแคลเขาบอกว่าจริงๆยิปซัมใช้ได้กับทุกพืชใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เฉพาะมันสำปะหลัง
ใช่ของเราใส่ได้หมดครับทั้งข้าวอ้อยข้าวโพดทุเรียนหรือไม้ผลต่างๆครับ พืชไร่ก็ใส่ได้ครับที่ไหนมีดินที่นั่นสามารถใส่กรีนแคลได้หมดเลย
แสดงว่า นั่นไงใต้ถุนบ้านก็มีนะ
ปีหน้าโปรเจกต์ใหญ่ทางกินแคร์เขาจะมา
สักกระสอบ เหรอ
ทำแปลงทดลองให้เรา
เราจะทำแปลงทดลองกับพี่สันติ
อ๋อ
ของ คอยดูครับโปรเจกต์ปีหน้าครับผม
โปรเจกต์ใหญ่มาอีกแล้ว
ว่า จะใหญ่กว่า
ใหญ่
กินแคล
นี้ไหม
ถูกต้องต้องใหญ่กว่าต้องดีกว่า
ขอฝักละศอกก็พอ
พอแล้วเอาแค่นี้พอครับ
<laughs> นึกว่าจะเอาฝักละศอกให้ได้ มันมีไหมฝักละศอกอ่ะ
ไม่มีไม่เคยเห็นนะ <laughs> โฆษณาอย่างนั้นไม่ต้องปลูกเยอะครับทำสัก5 ไร่พอ
คือข้าวโพดถ้าเราบอกว่าจะให้ผลผลิตสูงๆอ่ะ มันจะเพิ่มด้วยตรงไหนอ่ะพี่สันติ
ที่จริงอ่ะเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราทำมาของเราปกติอะครับ
อืม
ถ้าฟ้าฝนเป็นใจตกจังหวะ
อืม
ที่ถูกเหมาะสม
ครับ
มันก็จะได้ น้ำหนักหรือได้ฝักข้าวโพดทืี่เสมอ
อ ม คือมันแรงเกินไป
มันแรงเกินไป
เราเหลือแค่นี้
ใช่
แต่เมื่อกี้เราขับเข้ามาคนอื่นเขาใบไหม้หมดแล้วนะ
ใช่ใช่ครับ
ทำไมเราใบยังเขียว
ปุ๋ยคุณนกครับ
ปุ๋ยคุณนกกับ
ครับยิบซ้ำครับ
อือหือ
ยี่ห้ออะไรครับ
กินแคลครับ
กิน
<laughs> จะถามเยอะครับมันงงเราใช้คนละประเภทคนละอย่างมันสำปะหลังเราอีกหรืออ้อยอะไรอีกแล้วก็
มัน เออ
พวกผลไม้เราใส่ได้หมดนะครับ
ใส่ได้หมดนะ
ครับ
แต่ก่อนก็เคยใช้ยิปซัมทำมันสำปะหลังนี่ได้ข่าว
ครับทำมาก่อนครับไม่ทำ
อืม
ช่วงหลังไม่ได้ทำครับ
เห็นว่าปีที่ทำ ก่อนนั้นเราได้ประมาณเท่าไหร่3 ตัน
ก่อนหน้านั้น2 ถึง 3 ตัน
ที่ไม่เคยใช้ยิปซัม
พอใส่ยิปซัมแล้วเอาไม่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ใส่
ไม่ใส่2-3 ตัน
ไปได้7 ตัน
หลังจากใส่กินแคลแม็กเนี่ยนะ
ครับ7 ตัน
7 ตันเลย
เฉลี่ย 7 ตัน
โอ้
แปลงนี้แหละครับแปลงนี้แหละที่ใส่ใช่แปลงนี้ครับใส่ยิปซัม
เอาเหรอ อ๋อแต่เราสลับปลูกข้าวโพดด้วย
ใช่ครับสลับไป
เพราะอะไรมันแล้งหรือไง
มันแล้งครับ
แถวบ้านเราแล้งนะ นะครับ
ปีหน้าต้องดีกว่า
แล้วเราจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่เนี่ยข้าวโพดเรา
ตอนนี้ครบข้าวโพดนี้ จะครบกำหนดที่120วันประมาณวันที่10ครับ
เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
ตอนนี้ร้อยกว่าวัน
มีอะไรบ้างข้างบนอ่ะ ไม่รู้เห็นมองไปนึกว่าจะตามไปถ่ายว่าอะไรอยู่ข้างบน
กำลังดูปฏิทิน
อ๋อเหรอปฏิทิน
พี่สันติ
115วันสิ้นเดือนใน115วันณสิ้นเดือนตุลา
สิ้นเดือนตุลา
ก็เหลืออีกประมาณไม่ถึง
หนึ่งสัปดาห์
นิดเดียว
ประมาณครับ
เนาะ
เขาเกี่ยววนไปก็จะพอดีแหละครับ
ครับเอา
เดี๋ยวไปเช็คความชื้นอีกที
เช็คความชื้นว่าพร้อมไหม
ตรงนี้เราอยู่ที่สระบุรีมวกเหล็ก
ครับที่ลำพญากลางมวกเหล็กสระบุรีครับ
แล้วกรีนแคลกับปุ๋ยคุณนกเนี่ยซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่ร้านสันติการเกษตรนะครับ
โอ้คุ้นๆนี่ร้านนี้
โอ้ยขายดีครับขายดีครับ GreenCal แม็กพวกยิปซัมเนี่ยออกดีครับขายดีมากหมดแล้วครับ
โอ้
เติมอีกแล้วครับ
ชื่อคุ้นๆมาร้านเนี้ย
บริการส่งได้ด้วยครับ
โอ้
จัดส่งด้วย
การส่ง
ตอนนี้เข้างานขายแล้วฮะ
อ๋อเหรอ ตอนนี้เริ่มขายของ
ใช่
ขายช่วยขายช่วยขายช่วย
นะครับ
ของก็ดี
เห็นว่าทางทีมงานกรีนแคลก็ดูแลน่าดู
ครับเพราะยอดพี่สันติปีนี้ก็เกือบ500 ตันแล้วครับ
เหรอโอ้โหนะครับเดี๋ยวก็ได้ฉลองแล้วนะครับ500 ตัน
ลูกค้าที่อยู่แถวสระบุรีนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงสามารถติดต่อพี่สันติได้เลย
ครับ
ขอเบอร์โทรครับ
090-286-3168 ครับโทรมาได้ตลอด24ครับ
ไม่ทันต้องบอกให้ฝากหรอก <laughs> แล้วยิปซัมที่เรามีเนี่ยใช้กับพืชอะไรได้บ้างที่ร้านเรามีเนี่ย
โอ้ทุกพืชมันครับมีทุกตัวที่เราที่เหมาะกับพืชเราครับใส่ได้ครับ
มันก็ได้
มันก็ได้
อ้อย
อ้อยได้หมด
ข้าวโพด
ได้หมด
ผลไม้
ได้ครับ
เฮ้ยทำไมมีเยอะแท้ร้านเนี้ย
อ้าวของต้องหลากหลายเจ้าของมาเอง
เจ้าของมาเองครับนี่ทีมดูแลกรีนแคลนะครับเดี๋ยวทีมดูแลกรีนแคลจะเริ่มลงในทุกๆจุดแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับเห็นว่าจะไม่กลับบ้านกลับช่องกันแล้ว นะครับลงดูซิว่าการใช้กรีนแคลแล้วมันดีจริงไหมหรือเกษตรกรคิดไปเอง
ครับ
นะครับวันนี้สรุปมันดีจริงไม่จริง
ดีจริงครับดีจริงครับเพราะว่ามันผ่านแล้งมาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ
โอ้โหแล้วใบยังเขียวปีอยู่เนี่ยจะเกี่ยวอยู่แล้วเนี่ย
ปุ๋ยคุณนกครับ
ปุ๋ยเอา ไอเชียร์กันหน้าดู
ก็นี่แหละยิปซัมเนี่ยครับทำให้ดินชื้นมัน ดินไม่แห้งเร็วครับ
มันมีแค่ที่ถือหรือเปล่าที่มันดีอ่ะมันมีแบบว่าเปิดใหม่ๆให้ดูไหม ไม่ได้แบบว่าเหลืองรอนึกออกไหม
เหลืองรอเดี๋ยวมาจัดมา
จัดมาเอาให้กรีนแคลไปพิสูจน์หน่อยไม่ใช่ว่าโชว์เฉพาะอันดี
ๆเต็มเกือบหมดแล้วครับ
นี่ครับมาดูลึกๆเลย
ผักอีกแล้ว นะครับ โอ้โห
พอแล้วครับเสียดาย
จะเอากลับไปฝากคนที่บ้านไหมฝักเนี้ย
เดี๋ยวให้ไปครับเดี๋ยวให้ไป <laughs> นี่แหละครับเดี๋ยวก็น่าจะครบสัปดาห์หน้าครับได้เกี่ยวครับแล้วก็รู้น้ำหนักกันแล้วครับ
เราโชว์แค่นี้เหรออีกสักฝักนี้ เดี๋ยวจะว่าของปลอม
จากข้างในข้างนอก
เอาแค่ถ่ายใกล้ๆตรงนี้แหละเอาละ นะครับ ดูดิจริงหรือเปล่าไอ้วัดดีเนี่ย
เสมอได้อยู่ครับ
ไม่ได้ไม่เสีย
ครับ
เสมอ
ใช้ได้อยู่
สวยจริงเฮ้ยเป็นไงครับกรีนแคลพอใจไหม
พอใจในคุณภาพครับ
ผลงานยิปซัมกรีนแคลเรา
ถ้าเกิด
ปีนี้จัดต่อปีนี้จัดต่อครับ
ใช่ถ้าเกิดว่าอยากได้ผลผลิตดีๆแบบนี้
ครับ
ติดต่อทางบริษัทกรีนแคลหรือร้านพี่สันติได้เลยนะครับ
โซนสระบุรีตรงไหนโคราชใกล้ๆปากช่องก็มากระหน่ำที่ร้านสันติการเกษตรไป
ครับผมใส่ได้ทุกพืชนะครับ
ของแท้ฝักเต็ม เอาโชยสองอ่ะเอามาใกล้ๆ3 4เลยเอาโอ้โห
ขนาดที่ ติดแรงช่วงออกดอก
ขนาดไหนถนัดมือครับพี่
<laughs> ไม่สวยเลย
อ่ะโอเคนะครับวันนี้เราก็พิสูจน์แล้วนะครับ ว่ามดคันไฟเริ่มมานะครับพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณกรีนแคลนะครับที่มาติดตามผลงานด้วยแล้วก็สันติการเกษตรนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
กรีนแคลดีจริงๆเย้ จะเกี่ยวอยู่แล้วใบยังเขียวอยู่เลย
ฝักก็เต็ม
น้ำหนักก็ดี
สูตรนี้ดีจริงๆเย้